ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง ด้วยกับการยึดมั่นปฏิบัติมั่นในสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญชาสั่งใช้เราและพยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งห้ามเรา ทั้งหลายนั้นถือเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราทุกท่าน ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ผมเชื่อว่าเราทุกท่านในที่นี้ คงรู้จุดมุ่งหมายที่ดี ในการใช้ชีวิตบนโลกดุนยาของเราใบนี้ นั่นก็คือเราจะต้องอามัลอิบาดัตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิบัติตามคำสั่งใช้คำสั่งห้ามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเรา อย่างเต็มที่ เพื่อที่เราจะได้รับ ผลบุญคุณงามความดีหรือผลตอบแทนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้กับเรานะครับว่าบุคคลที่ปฏิบัติตามเชื่อฟัง ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือสวงสวรรค์ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ตอบแทน ส่วนผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้คำสั่งห้ามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเอาไว้ บุคคลคนนั้นก็จะได้รับการตอบแทนก็คือนรกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สัญญาไว้เช่นเดียวกันซึ่ง ทั้งสองส่วนนั้นพระองค์ได้บอกไว้ว่าคอลีดีนะฟีฮา ทุกๆคนนั้นจะต้องไปอยู่ในนั้นตลอดกาลและตลอดไป ดังนั้นแล้วจำเป็นที่เราอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้อง ทำดุนยาใบนี้ ให้ผ่านการทดสอบ ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้เราได้สั่งห้ามเราไว้เพื่อที่จะทำให้อาคิเราะห์ของเรานั้น มีความผาสุก ได้รับการตอบแทนสวงสวรรค์จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนิรันดรตลอดไป แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่โลกอาคิเราะห์แน่นอนเราก็จะต้องผ่านอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าอัลบารซัก ซึ่งเรื่องของบารซักนั้นก็เป็นเรื่องเรฟนะเรื่อง ที่เร้นลับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดเผยและก็บอกกับเราไว้เพียง บางส่วน แต่เรามีความจำเป็นเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องเชื่อว่าเราก็จะต้องผ่าน โรคบารซักนั้นไปอีก หนึ่งโรค นะครับซึ่งหัวข้อตรงนี้อินชาอัลลอฮ์ในวันอาทิตย์นะครับก็เป็นหัวข้อที่จะนำเสนอ ในการบรรยายของมัสยิดอิกอมะติลมุอมินีนแต่ในวันนี้ผมอยากที่จะ นำส่วนท้ายๆของโลกบารซักมาเพื่อที่จะให้เรานั้นเตรียมตัวเตรียมใจนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในบารซักที่เราจะต้องเตรียมตัวของเราเพื่อที่จะทำให้เรานั้นผ่านพ้นการถูกลงโทษลงทันในอาซาบุลกุบร ซึ่ง ทุกคนจะต้องผ่านในส่วนนี้ทั้งสิ้น นะครับก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของเอ่อสาเหตุที่จะช่วยให้เราปลอดภัยในกุโบร์นะครับก็อยากที่จะนำเสนอให้เห็นถึง ช่วงระยะเวลาที่เราได้ตายจากโลกนี้ไป นะครับเราทุกคนก็คงทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อวิญญาณออกจากร่างกายของเรา มาลิกุลเมาต์ก็จะนำวิญญาณของเรานั้นขึ้นสู่ฟากฟ้า นะครับเพื่อที่จะไปแสดงตนว่าบุคคลคนนั้นเป็นบ่าวที่นอบน้อมหรือเป็นบ่าวที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราเป็นบ่าวที่นอบน้อมต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะบอกถึง สิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือสวงสวรรค์ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่บ่าวที่ปฏิเสธศรัทธานั้น เขาก็จะได้รับข่าวเหมือนกันว่าเขานั้นก็จะเป็นผู้ที่อยู่ใน นรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในช่วงเวลานั้นนะครับ พอขึ้นไปสู่ฟากฟ้าแล้วนะถ้าเป็น บุคคลที่เป็นคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้คำสั่งห้ามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้สั่งห้าม อัลลอฮฺก็จะให้บรรดามาลาอิกะฮ์นั้นเชิญวิญญาณกลับเข้าสู่ร่างเพื่อที่จะ ผ่านกระบวนการ การสอบสวนในกุโบร์ที่เราทราบกันส่วนถ้าคนที่เป็นคนที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปสู่ฟากฟ้า ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แล้วก็จะโยนวิญญาณนั้น กลับเข้ามาสู่ ดุนยานะครับเพื่อให้วิญญาณนั้นเข้าสู่ร่างกาย ของมนุษย์คนนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ผ่านการตรวจสอบหรือผ่านการสอบสวนจากมุงกัรนะกีรซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเราทุกท่านก็พอที่จะทราบเรื่องทราบราวแล้วก็เห็นภาพกันบ้างแล้วนะครับแต่ในส่วนนี้ผมอยากที่จะ นำเสนอในเรื่องของการสอบสวนนะครับที่ผู้ศรัทธาจะได้รับการสอบสวนและก็สิ่งที่เขาจะได้รับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีงามที่ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งผมและทุกๆท่านในที่นี้ก็คงอยากที่จะให้เราผ่านขั้นตอนการสอบสวนสอบถามจากบรรดามาลักทั้งสองท่านเนี่ยแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหะดีษจากท่าน บารออิบนุอาซิบนะครับท่านได้ เล่าไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเราเอาไว้นะครับว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว นะ วิญญาณก็จะกลับเข้าสู่ร่างกายอีกครั้งเพื่อที่จะทำให้ มาลักทั้งสองท่านนั้นสอบสวนกับเรานะครับท่านก็จะให้เรานั้นลุกขึ้นมานั่งนะแล้วก็ถามว่าใครคือพระเจ้าของท่านใครคือศาสนาอะไรคือศาสนาของท่านนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอะไรตำแหน่งอะไรอย่างไรซึ่งคำถามพวกนี้นะครับเราก็คงรู้อยู่แล้วแต่ถามว่าเราทุกคนเตรียมตัวไว้เพื่อที่จะตอบ ในกุโบร์เนี่ย ทำได้ไหมครับผมเชื่อว่าเราทุกคนทำได้แต่ณขณะนั้นเนี่ย เราจะตอบได้หรือตอบไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ การงานทั้งหลายที่อยู่กับเราเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยตอบเราไม่ใช่ว่าให้เราท่องจำขนาดนี้ ท่องยังไงก็ท่องได้นะเรา ใครคือพระเจ้าของเราอัลลอฮ์นะใครคือนบีของเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้เราท่องได้แต่ณวันนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ท่านมุงกัรนะกีรมาเนี่ยเขาบอกว่ามาในสภาพที่ น่ากลัว นะแล้วก็สอบถามเราในสภาพที่ใช้เสียงที่ดุดันนะจะทำให้หลายต่อหลายคนนั้นเกิดความหวาดกลัวและก็อาจจะตกใจในส่วนนั้นไป นะบางคนก็ตอบไม่ได้บางคนก็ตอบได้ด้วยกับอามัลอิบาดัตที่เขาได้กระทำเอาไว้ ซึ่งตรงนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกเอาไว้นะครับว่าบุคคลที่สามารถที่จะตอบคำถามตรงนี้ได้ก็คือบุคคลที่เขายึดมั่นนะและมั่นคงต่อศาสนาหรือต่อ เอ่อคำสั่งใช้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาให้กับเขา นะครับ แล้ว ขณะที่เขาตอบผ่านจากคำถามที่ เอ่อมะลักทั้งสองได้ถามแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเสียงจากฟากฟ้า ผ่านมาถึงนะครับบอกว่าบ่าวผู้นี้ได้พูดจริงแล้วดังนั้นเจ้าจงปูที่นอนให้กับเขาจากสวงสวรรค์นะเจ้าจงเอาเสื้อผ้าให้แก่เขาจากสวงสวรรค์แล้วก็จงเปิดประตู สวงสวรรค์ให้แก่เขา แล้วก็จะมีชายใบหน้าที่งดงาม นะครับก็จะเอาเสื้อผ้าที่สวยงามนะครับที่มีกลิ่นหอมที่หอม ที่สุดแล้วนะครับไม่มีอะไรที่จะหอมไปกว่า เอ่อกลิ่นหอมนี้แล้วนะครับมาให้กับเขาแล้วก็พลางบอกบอกข่าวดีกับเขาว่า นะท่านเนี่ย ได้รับความพึงพอใจจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสวงสวรรค์ทั้งหลายนั้นก็จะเป็นของท่านนะครับในความผาสุกเนี่ยท่านก็จะอยู่ในนั้นตลอดไป ผู้ตายก็จะกล่าวกับ ชายผู้ที่มีใบหน้าที่งดงามนี้ว่า อัลลอฮ์ครับเอ่อท่านขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บอกข่าวดีกับฉันท่านเป็นใคร นะครับ ใบหน้าของท่านทำไมถึงมีความ ดีงามสวยงามขนาดนี้ ชายผู้นั้นก็ตอบกับ ผู้ตายคนนั้นว่า ฉันก็คือการงานของท่านขอสาบานด้วยกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันเนี่ยไม่รู้จักท่านหรอกนะนอกเสียจากท่านเนี่ยจะเป็นบุคคลที่รีบเร่งในการที่จะกระทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้และท่านก็จะเป็นบุคคลที่ล่าช้า ในการที่จะฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทาน ความดีงามให้กับท่านนะครับและประตูสวรรค์และประตูนรกก็จะถูกเปิดให้แก่เขาแล้วก็จะมีเสียงพูดขึ้นว่านี่แหละคือเคหสถานของพวกท่านนะถ้าหากท่านฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺก็จะเปลี่ยนมันนั่นก็คือเปลี่ยนจากสวงสวรรค์ให้ไปเป็นนรกนั่นเองนั่นหมายถึงว่าในขณะที่เราอยู่ในกุโบร์เนี่ยเราก็จะเห็นสภาพของสวงสวรรค์แล้วก็สภาพของนรกตลอดไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เพราะนั้นถ้าเราทำความดีงามเอาไว้นะครับสิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือความปลอดภัยในกุโบร์และก็สภาพที่สวยงามนะครับของกุโบร์นะที่จะเห็นถึงสวงสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เตรียมเอาไว้นี่คือสภาพของบุคคลที่ อีหม่านหรือ ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเห็นว่าสภาพการทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่มองแล้ว รื่นตารื่นใจนะครับแต่ในมุมกลับผมคงไม่อยากที่จะเอามานำเสนอนะครับว่าถ้าเกิดเราเป็นบุคคลที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะ โดนสอบถามแบบไหนและเราจะโดนอะไรอย่างไรใน อาซาบุลกุบร นะวันนี้ก็เลยอยากที่จะนำเสนอนะครับสาเหตุที่จะทำให้ เราเนี่ยปลอดภัยจากอาซาบุลกุบรนะเพราะว่าในกุโบรเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกไว้นะครับว่า มันมีการลงโทษลงทัณฑ์ในนั้นจริงๆแต่มนุษย์ นะครับและยินเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงนั้นได้แต่สรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้สามารถที่จะได้ยินนะบ่าวที่ถูกลงโทษ ในกุโบร์ได้เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งเร้เป็นสิ่งเร้นลับที่เราจะต้อง ฟังจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามเพื่อเป็นการปกป้องเราให้เรารอดพ้นจากสิ่งทั้งหลาย ในอาซาบุลกุบร ประการแรกนะครับ นั่นก็คือการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตและคุณงามความดีทั้งหลาย หะดีษจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่า เมื่อ มัยยิตเนี่ยได้ถูกวางบนหลุมศพนะครับเขาจะได้ยินเสียงกระทบรองเท้าของผู้คนที่มาส่งเขานะแล้วก็กำลังเดินจากไป หากมายะหากมายัดนั้นเป็นผู้ที่ศรัทธานะครับการละหมาดก็จะอยู่ ที่ศีรษะของเขาการถือศีลอดก็จะอยู่ทางขวาของเขา การละเอ่อการจ่ายซะกาตนั้นก็จะจะอยู่ทางซ้ายของเขา ส่วนการทำความดีงามต่างๆเช่น การบริจาคนะครับการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนะครับการปฏิบัติ สิ่งที่ดีๆงามทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่ ทางด้านล่างของเขาก็คือทางด้านขาของเขา นะครับและเขาก็จะถูกพามาจากทางศีรษะของเขานะและ นั่นหมายถึงว่าอาซาบุลกุบรนะจะลุมเร้าเข้ามานะครับในทุกๆทิศทุกๆทางและการละหมาดก็จะพูดว่าท่านไม่สามารถที่จะเข้ามาจากทางนี้ได้เพราะไม่มีทางให้ท่านเข้านะครับจากนั้นก็จะถูกนำมาทางขวาของเขา นะแล้วก็ เขาก็จะตอบว่าการถือศีลอดก็จะบอกกับเขาว่าไม่สามารถที่จะเข้ามาทางนี้ได้นะครับแล้วก็มาทางซ้ายของเขานะการงานที่เป็นการซอดากอหรือการซะกาตเนี่ยก็จะบอกว่าทางนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาสู่เขาได้นะครับแล้วก็จะมาทางด้านล่างหรือทางเท้าของเขา นะบรรดาการงานทั้งหลายที่ดีงามต่างๆก็จะบอกว่าก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาสู่ เขาได้นะครับตรงนี้ก็จะชี้ให้เราเห็นว่าการงานทั้งหลายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้กำชับกับเราไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นการจ่ายซะกาตไม่ว่าจะเป็นการทำความดีทั้งหลายเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาช่วยปกป้องเรา นะในขณะที่เราอยู่ในกุโบร์ และบางหะดีษก็บอกว่ามันจะมาเป็นเพื่อนร่วมกับเรานะในขณะที่เราอยู่เดียวดาย ในกุโบร์เพราะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาดฟัรดูหรือสุนัตการถือศีลอดที่เป็นวาญิบหรือสุนัตเราได้ทำบ้างหรือเปล่าเราได้ทำบ่อยครั้งแค่ไหนถ้าเราทำบ่อยแล้วเราพยายามนึกว่าสิ่งพวกนี้แหละนะเขาจะมาเป็น สิ่งที่มาปกป้องเราจากอาซาบุลกุบรเขาจะมาเป็นบุคคลมาเป็นการงานที่คอยอยู่ร่วมกับเรานะมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยากที่จะทำการงานต่างๆเหล่านี้ให้มากขึ้นเพราะเราก็คงเห็นสภาพอยู่แล้วเวลาที่เราไป ฝังในกุโบร์นะครับดินที่ถูกฝังลงไปนะ ช่องของมันก็แคบเล็กน้อยเท่านั้นเองนะเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่กับเรามันก็จะทำให้เรานั้นเกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกประการหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรารอดพ้นจากอาซาบุลกุบรก็คือการ ยืนหยัดหรืออัลอิสติกอมะห์ ในการตออัตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้อาจจะคงไม่ได้แค่ในเรื่องของอาซาบุลกุบรแต่คงจะได้มากกว่านั้นนะครับได้สวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเกิดเราเป็นคนที่อิสติกอมะห์มั่นคง ในคำสั่งใช้คำสั่งห้ามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเราไว้ดังที่อัลลอฮฺได้ตรัสไว้ในซูเราะห์ฟุสซิลัตนะครับอายะห์ที่สามสิบว่าอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกอมูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนู วะอับชิรูบิลญันนะติลลตีกุนตุมตุอาดูน แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์นั้นคือพระเจ้าของเรา แล้วเขาก็ยืนหยัดตามคำกล่าวนั้นนั่นหมายความว่าเขากล่าวกะลิมะชะฮาดะห์แล้วเขาก็ยึดมั่นตามสิ่งที่เขาได้กล่าวนะว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ยึดมั่นในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้กระทำมันอย่างเป็นเนืองนิด นี่คือคำว่าอิสติกอมะห์ถ้าเรามีอิสติกอมะห์ ตรงนี้อยู่กับเราตลอดเวลาไม่ใช่แค่อาซาบุลกุบเท่านั้นนะครับที่จะไม่เข้ามาสู่เรา จะทำให้เราเนี่ยได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับสวงสวรรค์ด้วยนะ อัลลอฮ์ตรัสต่อไปอีกว่าบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยจะลงมาหาพวกเรานะครับแล้วก็กล่าวกับพวกเราว่าพวกผู้ผู้ตายว่าท่านอย่าได้หวาดกลัวและอย่าได้โศกเศร้าเสียใจใดๆนะเพราะว่าในขณะที่บุคคลที่กำลังจะ สิ้นลมเนี่ยนะครับจะมีความกังวลจะมีความสับสนอย่างมากมาย ซึ่ง ผมเชื่อว่าเราทุกคนคงไม่เคยสัมผัส สภาพแบบนี้ได้ นะเพราะนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตและมันก็จะหมดไปด้วยกับวิญญาณของเราเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ในขณะที่เราจะหมดลมเนี่ยจะมีบรรดามาลาอิกะฮ์มาบอกเรามาเป็นเพื่อนกับเราบอกว่าอย่า เสียใจใดๆอย่าโศกเศร้าเลยนะ แล้วก็จง รับข่าวดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับท่านก็คือสวงสวรรค์ ที่ท่านนั้นได้สุขถูกสัญญาเอาไว้ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่บุคคลที่ มีอิสติกอมะห์ ดำรง ตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างต่อเนื่องบั้นปลายชีวิตของเขาเขาจะได้รับสิ่งที่ดีงามได้รับความปลอดภัยได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นแล้วตรงนี้ก็อยากที่จะฝากเราด้วย นะครับฝากผมด้วยว่าการยึดมั่นการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบอย่างนั้น ให้เราพยายามกระทำให้ได้มากที่สุดนะให้คงที่ตลอดเวลาไม่ใช่วันนี้อยากนึกทำก็ทำเยอะหน่อยพรุ่งนี้ไม่อยากทำไม่ทำเลยนะครับให้เราทำเรื่อยๆแล้วก็ทำบ่อยๆให้มันเป็นการคงที่เพื่อที่จะเก็บแต้มสิ่งต่างๆเหล่านี้ ประการที่สามก็บอกว่าให้เรานั้นพยายามออกห่างจากสิ่งที่จะนำไปสู่การลงทัณฑ์ในกุโบร์ เราก็คงได้ยินหะดีษหลากหลายหะดีษนะครับที่เกี่ยวกับ การลงโทษลงทันในกุโบร์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินผ่านกุโบร์ทั้งสองแล้วก็บอกว่าขณะนี้นะ สองมัยยิตนี้กำลังถูกลงโทษลงทันอยู่ก็คือถูกอาซาบุลกุบอยู่ ซึ่ง เราทุกคนคงไม่ได้ยินบรรดาซอฮาบะห์ก็คงไม่ได้ยินเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้รับเอกสิทธิ์พิเศษนะครับว่า ท่านสามารถที่จะได้ยินว่า ในกุโบร์นั้นมีการอาซาบอย่างไรนะครับเหมือนกับสัตว์อื่นๆที่อยู่บนโลกนี้นอกเสียจากมนุษย์และยิน เพราะนั้นเหตุที่จะทำให้เกิดอาซาบุลกุบที่เราเคยได้ยินกันก็คือในเรื่องของการปัสสาวะที่ มันไม่สุดหรือการล้างของปัสสาวะที่มันไม่สะอาดซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกในหะดีษบอกว่า นะ ทั้งสองเนี่ยที่ถูกอาซาบเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่เลย นั่นก็คือการปัสสาวะแล้วล้างไม่สะอาดปัสสาวะแล้วมันเล็ดลอดไม่สุดบ้างเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบเราด้วยเวลาที่เราปัสสาวะเสร็จแล้วเนี่ยมันหมดจริงไหมเราล้างสะอาดเกลี้ยงจริงไหมนะครับเพราะถ้าเราทำมันไม่สะอาดเนี่ยเราก็จะถูกอาซาบเหมือนกับ บุคคลที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินการถูกอาซาบของเขาอีกบุคคลหนึ่งก็คือบุคคลที่นินทาว่าร้ายผู้อื่นอันนี้ยัง น่าลงโทษลงทันหน่อยนะครับเพราะว่าบุคคลที่ชอบไปนินทาคนอื่นนะ ยุ่งเรื่องคนอื่นนะพูดเรื่องคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสองบุคคลเนี่ย จะโดนอาซาบ ในกุโบร์นะครับเพราะนั้น ก็ให้เราพยายามออกห่างจากสองสิ่ง แม้กระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองที่เราทราบท่านก็ช่วยเหลือสองบุคคลนี้โดยการที่เอา กิ่งอินทผลัมเนี่ยไปปักเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการบรรเทา อาซาบให้กับเขาทั้งสองนะบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านรอซูลว่าท่านปักทำไมนะท่านรอซูลก็บอกว่าก็หวังว่าพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคงบรรเทา การลงโทษให้กับเขาทั้งสองตราบจนกิ่งอินทผลัมเนี่ยจะแห้งไป นะอันนี้ก็ถือว่าเป็น คุซูซียะห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับให้กระทำนะครับเพราะนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่จะนำพาให้เราเนี่ย ได้รับการถูกอาซาบุลกุบนะเราก็จะต้องพยายามออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องศึกษาหาข้อมูลว่าอะไรบ้างที่มันเป็นอาซาบุลกุบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษลงทันกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโกหกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ กินดอกเบี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้แล้วเราก็ต้องพยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วก็พยายามออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นการปกป้องป้องกันตัวของเรานะครับไม่ให้โดนเรื่องของอาซาบุลกุบร อีกประการหนึ่งนะครับก็ให้เรานั้นพยายามขอดุอา จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นรอดพ้นจากการถูกทรมานในกุโบร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีหลากหลาย ดุอานะครับที่ เราก็คงทราบกันไม่ว่าจะเป็นดุอาหลังจาก ที่เรากล่าวตะชาฮุดเสร็จนะครับอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนะมะวะมินอาซาบิลกับริวะมินฟิตนะติลมะฮยา วัลมะมาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาล สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ต้องพยายามขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยได้รอดพ้นจากสิ่งต่างๆจากการถูกทรมานในกุโบร์นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับก็คือ ให้เราพยายาม อ่านในเรื่องของซูเราะห์อัลมุลกนะซูเราะห์อัลมุลกก็คือซูเราะห์ตะบารอกตะบารอกัลลซีบิยะดิฮิลมุลกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายงานที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้นะครับจากการรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ บอกกับเราว่าอินนะซูเราะตุนฟีฟิลกุรอานซะลาซูนะอายะ ชัฟชุฟิอะตลิรอจุลินฮัตตากุฟิรละฮูวะฮิยะตะบารอกัลลซีบิยะดิฮิลมุลกนะ ในกุรอานเนี่ยจะมีอยู่ซูเราะห์หนึ่งที่มีทั้งหมดสามสิบอายะห์นะโดยซูเราะห์นี้จะวิงวอนขอจะขออภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากการ ถูกทรมานในอาซาบุลกุบรนะครับโดยที่บุคคลคนนี้จะต้องอ่านในเรื่องของซูเราะห์ตะบานะ ใน ตัฟซีรก็บอกว่าให้เรานั้นพยายามอ่านในทุกๆวันทุกๆคืนนะครับและไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวนะให้ตะดับบุรในนั้นด้วยก็คือให้เราศึกษา ความหมายของซูเราะห์ตะบารอกด้วยว่าในนั้นพูดถึงอะไร นะซึ่งสามารถที่จะสรุปให้เราเห็นได้ว่าในซูเราะห์ตะบารอกัลลซีเนี่ยพูดถึงเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะในการสร้างโลกในการสร้างชีวิตในการสร้างความตาย และในตอนท้ายก็พูดถึงการลงโทษของบรรดามุชริกที่ไม่เชื่อต่อการฟื้นคืนชีพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยให้เรานั้นรอดพ้นจากอาซาบุลกุบรได้นะครับเพราะนั้นก็อยากที่จะเตือนผมด้วยนะครับเตือนหลายๆท่านด้วยว่า สิ่งที่มันจะมาหาเราในอีกไม่นานเนี่ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ เป็นเรฟเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถที่จะรู้ ลึกถึงในนั้นได้มากนอกเสียจากสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกกล่าวกับเรา เพราะนั้น มันเป็นอีกหนึ่งโลกที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้น นะครับเราจะต้องมีชีวิตอยู่ในนั้นจะเป็นระยะเวลายาวนานอีกเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ได้แม้กระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเองก็ไม่รู้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด เมื่อกิยามะห์เกิดขึ้นมันก็จะหมดสิ้นในเรื่องของโลกอาลัมบารซักไปนะเพราะฉะนั้น มันจะเผชิญกับเรามันจะเริ่มกับเราเมื่อเราหมดลมในโลกดุนยานี้ไปแล้วเราก็จะไปอยู่ใน สภาพของโลกบารซักซึ่งถ้าเราทำอามัลอิบาดัตไว้อย่างดีงามนะครับในโลกบารซักเนี่ยเราก็จะได้รับคุณงามความดีได้เห็นสิ่งที่ดีๆได้เห็นสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ตระเตรียมไว้ให้กับเรา นะจนกระทั่ง ในในตอนท้ายของหะดีษนะครับบอกว่า ผู้ตายเนี่ยร้องขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยว่าให้ถึงวันกิยามะห์ไวๆเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปสู่สวงสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตระเตรียมไว้ให้กับเขานะครับแล้วก็มีเสียงบอกว่าให้ท่านนั้น จงสงบนิ่งก็คือให้รออยู่ในอาลัมบารซักนั้น เพราะนั้นนั่นก็คืออีกหนึ่งสิ่งหนึ่งโลกที่เราจะต้องเผชิญถ้าเราทำการงานที่ดีนะครับตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกล่าวสั่งใช้เอาไว้อินชาอัลลอฮ์ครับโลกบารซักก็จะเป็นอีกหนึ่งโลกที่ เราอยู่ในนั้นอย่างสะดวกสบายนะเห็นสภาพการที่อนาคตที่เราจะต้องไปอยู่นั้น นะมันมีความสสบายมีความสวยงามเตรียมรอไว้ให้กับเราแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ นะครับมันก็จะเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรดีอะ หนังหนังร้ายแล้วกันนะฮะให้เราเห็นถึงสภาพของการถูกทรมาน นะในอาลัมบารซักนั้นนะก็จะเป็นความกังวลของเราเป็นความตื่นตระหนกของเราที่เราจะเกิดขึ้นในอีกโลกหนึ่งก็อยากที่จะฝากตัวผมด้วยฝากทุกๆท่านด้วยนะครับว่าเรายังมีเวลา ในการที่เราจะปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านรอซูลตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติบัญชาใช้กับพวกเรา นะอย่า รอเวลานะครับอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นคุณงามความดีทำเอาไว้ นะอย่าบอกว่าตายไปแล้วขออัลลอฮ์ให้กลับมาให้ฉันมาทำความดีที่ฉันไม่ได้ทำค้างเอาไว้ มันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรานึกได้ว่าเราจะต้องเผชิญกับอะไรเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของเราอัลลอฮ์ให้เวลากับเราบางคนก็ให้มากบางคนก็ให้น้อยเพราะฉะนั้นให้เรานึกถึงความตายไว้ให้เสมอแล้วก็พยายามเก็บคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้เอาไว้เพื่อที่เราจะได้รับ รางวัลอันดีงามจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม